คืนนี้ผมจะเล่าเรื่องหนึ่งให้ฟังครับ เรื่องที่เกิดขึ้นเมื่อหลายสิบปีก่อน ในหมู่บ้านเล็กๆ กลางทุ่งนาแห่งหนึ่ง หมู่บ้านที่ใครผ่านไปต่างพูดเหมือนกันว่า อย่ามองออกไปที่ท้องนาตอนเที่ยงคืน ที่หมู่บ้านนั้นมีหญิงสาวคนหนึ่ง ชื่อสายบัว เธอสวย เรียบร้อย และเป็นที่รักของทุกคน แต่ชีวิตเธอไม่ง่ายเลย เพราะต้องดูแลแม่ที่ป่วยติดเตียงอยู่เพียงลำพัง ทุกเย็น สายบัวจะไปเก็บผัก ปักเบ็ด แล้วกลับบ้านคนสุดท้ายเสมอ แสงโคมไฟในมือของเธอ คือแสงเดียวที่เห็นอยู่ปลายนาทุกค่ำคืน บางคนเริ่มซุบซิบว่าเห็นสายบัวเดินต่อไปหลังเที่ยงคืน แต่พอถาม เธอก็ยิ้มแล้วตอบเบาๆว่า ออกไปดูแม่เฉยๆจ้า คืนหนึ่งเกิดเรื่องประหลาด หมูในเล้าของลุงคำหายไปทั้งตัว ไม่มีเสียง ไม่มีร่องรอย มีแต่คราบเลือดที่ลากยาวออกไปถึงทุ่งนา รุ่งเช้า เด็กคนหนึ่งตะโกนลั่นหมู่บ้าน เมื่อคืนเห็นไฟแดงลอยอยู่เหนือท้องนา มันลอยต่ำแล้วเคลื่อนไปช้าๆเหมือนมีชีวิต คืนนั้นเอง ลุงคำกับเพื่อนบ้านอีกสองคน แอบไปดักดูที่ท้องนา ตอนตีหนึ่ง เสียงหมาหอนรับกันทั้งหมู่บ้าน ลมเย็นพัดแรงขึ้นเรื่อยๆ แล้วทุกคนก็เห็นมัน แสงสีแดงลอยอยู่เหนือผืนนา ส่องให้เห็นบางอย่างที่ไม่มีใครอยากเชื่อ มันคือหัวผู้หญิง มีไส้ย้อยลงมาเป็นสาย ลอยช้าๆอยู่เหนือพื้นดิน ลุงคำร้องออกมาสุดเสียงว่า ผีกระสือ แล้วพวกเขาก็เผ่นหนีสุดชีวิต รุ่งเช้า ทุกคนในหมู่บ้านรวมตัวกันไปที่บ้านสายบัว แต่ไม่มีใครกล้าเข้าใกล้ หน้าบ้านเธอมีรอยเลือดหยดเป็นทาง ไหลออกมาจากในห้อง แม่ของสายบัวนอนนิ่งอยู่บนเตียง และสายบัว หายไป ไม่มีใครพบเธออีกเลย คืนนั้นมีคนเห็นแสงไฟแดงลอยออกไปทางป่าช้าเก่า ตั้งแต่นั้นมา หมู่บ้านนี้ก็เงียบเหงา และทุกคืนที่หมาหอนรับกัน จะมีคนเห็น แสงสีแดงลอยอยู่ปลายนาเหมือนเดิม ใครผ่านไปต่างรีบขับรถหนี เพราะบางคนเล่าว่า ตอนมองในกระจกหลัง เห็นผู้หญิงผมยาว หน้าซีดๆนั่งอยู่ตรงเบาะหลัง ยิ้มให้เบาๆแล้วพูดว่า เห็นแสงนั้นไหม นั่นแหละ ฉันเอง